แอลสีเสื้อลูกค้าตกปะเนี่ยโทรบอกลูกค้าดิ
ไม่ใช่ครับเฮีย พอดีเด็กเขาเพิ่งถอดปลอกหนังออกเมื่อกี้ครับ
เหรอ
เขาใส่เบาะสวมมา
อ๋ออ๋อสวม
ใช่ครับ
แล้วเราเพิ่งเอาออกอ๋อมันจะมีคราบสกปรกนะ
ใช่ครับ ครับผมพอดีรถ
ที่ตกค้างอยู่นะครับเดี๋ยวนี้สปาให้ใหม่ล้างออกอยู่แล้วเจอประจำแอร์แบ็กได้มาคู่ด้วยเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับตัวนี้เป็นมิวเซเว่นใครมองหาอยู่ก็รีบจัดเลยเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันกิโล เกียร์ออโต้เลยนะจออัปเกรดเรียบร้อยแล้วเป็น Android ดีซิลเลตหนึ่งช่องนะครับมี shift lock สามารถจอดแปะได้ดีมีโหมดการขับขี่ด้วย นะคันนี้แอร์ราวแล้วดูเบาะแถวสองหน่อยเบาะแถวสองเริ่มเหมือนกันไหม อ๋อเบาะแถวสองก็อยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้กว้างขวางน่าใช้เลยทีเดียวมีจอกลางให้ด้วย จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็แอร์ราวเย็นท้องโดยสารแน่นอน ส่วนเบาะแถวสามก็สมบูรณ์ แบบนี้พร้อมใช้งานคันนี้ได้ปีอะไรมา
ศูนย์แปดครับ
ปีศูนย์แปดด้วยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว ตัดหมอกไม้คู่หนึ่งรถนครปฐมแถวบ้านแล้วนี่ ใช่ป่ะฝาโปรงหน้ามีจมูกด้วยนะครับล้อแม็กเดิมโรงงาน
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี เจ็ด Turbo กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันสาดสี่บานระบบห้ามเบรกได้มาดิคู่หน้าข้างหลังเป็นดัมด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ สองจุดสอง ตำแหน่ง ไฟเบรกหนึ่งสามปัดฝนหลังนะครับดูกว้างขวาง เบาะตัวนี้ก็สามารถปรับพับได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แบบไหนนะแบบนี้ ว้าวสุดๆเลยมีดีเซลด้วยหนึ่งช่องแอร์ราวน็อตฝาท้ายไม่มีแกะส่วนน้องเครื่องคันนี้นะครับจัดว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างพร้อมใช้งานรอยอาร์ข้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเครื่องฝาทอง สามจุดศูนย์ วี เจ็ด Turbo เครื่องแห้ง ระบบเบรก เอ บี เอส แบตเตอรี่ เอฟ บี ผ่อน
เจ็ดพันสี่ครับ
ห้าปีนะ
ห้าปีครับ
ราคานี้โคตรว้าว สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน